สวัสดีค่ะ พี่เอศุภชัยเองนะคะ วันนี้วันที่ 2 มิถุนายนนะคะ เป็นวันดีมากๆ วันดีมากๆ คือวันอะไรเหรอคะ เป็นวันที่พี่เอเปิดตัวสินค้าของพี่เอเองค่ะ ก็คือ A Secret Multi Collagen Plus Vitamin นะคะ เป็นสินค้า collagen นะคะของพี่เอเองที่ทำร่วมกับ DOD Biotech นะคะ พวกเราตั้งใจกันมากๆเลยนะคะ ที่จะผลิตสินค้าตัวนี้ออกมา ใช้เวลาในการทำงานเกือบ 1 ปีเต็มๆในการคิดสูตรเพื่อจะส่งมอบให้กับทุกคนทางบ้านที่ได้ทานสินค้าของพี่เอไปแล้วรู้สึกว่า มีคุณภาพจริงๆอ่ะเหมือนกับเกรด A เหมือนเอศุภชัยอะคะพี่เอก็เลยรู้สึกว่าเวลาตัวเองมาทำสินค้าของตัวเองแบบนี้เราก็ต้องทำให้ดีที่สุดนะคะ และตอนนี้นะคะวันเปิดตัวพี่เอมีโปรโมชั่นให้กับทุกคนนะคะ พิเศษจริง ๆ เลยค่ะ อันนี้เป็นพิเศษมากๆนะคะ ปกติ 1 กล่องนะคะ 10 ซองพี่เอขายอยู่ที่ 890 นะคะ ตอนนี้เรามีโปรพิเศษนะคะ ซื้อ 2 กล่องนะคะ ซื้อ 2 กล่องแบบนี้ค่ะ ซื้อ 2 กล่องแบบนี้ค่ะ แถมฟรีนะคะ 1 กล่องนะคะ ในราคา 1,490 บาทเท่านั้นนะคะ ก็พูดง่ายๆเลยค่ะ 3 กล่องนะคะ เอา 890 คูณ